สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ้ายนนท์channel นะครับพอดีว่าผมได้ไปเจอเก้าอี้เหล็กเก่าๆนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะเอาเก้าอี้เหล็กเก่าๆนี้ มาทำการทำให้มันกลายเป็นเก้าอี้ไม้แบบในคลิปเลยนะฮะ
พอสาบอายุควันตาน้องเคยขี่มานั่งทำตาปริบ น้อง
นี่นะครับทุกคนแล้วตอนนี้ของผมก็ได้เดินมาเจอ เป็นเก้าอี้เหล็กเก่าๆนะทุกคนแล้วก็ตาได้เอามีดมาวางไว้เดี๋ยวเราเอาออกกันนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะ เอาเก้าอี้เหล็กเก่าๆนี้ไปทำอะไรนะฮะ นี่นะเดี๋ยวผมจะให้ดูวงกว้างประมาณนี้เลย นะฮะโอเค เดี๋ยวเราจะเอาเก้าอี้ เหล็กตัวนี้ไปวางไว้ก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราจะไปเดินตามหาไม้กันนะครับ อันนี้เป็นสวนผักยาย นะแล้วพอดีว่าตรงนี้มันมีเป็นเก้าอี้เก่าที่หักแล้วนะฮะนี่ อันนี้ก็จะเป็นที่พิงมันนะคะส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นที่นั่งกับขามันนะครับ โอเคเดี๋ยวดูแล้วทีนี้ก็ดูตามวิดีโอเลยนะครับ นี่นะครับเป็นไม้แผ่น ใหญ่เลยนะฮะประมาณ เกือบประมาณ40เซนได้นะครับ นะครับแล้วทีนี้ของผมก็ได้ทำการเอาค้อนเนี่ยนะครับเพื่อที่ว่าจะได้มาถอนขาออกแล้วก็เอาไม้คานด้านข้างออกด้วยนะครับนี่ก็ดูตามวิดีโอเลยนะครับ ต่อมานะครับผมแล้วผมก็ได้เอาไม้มาลองด้านใต้นะครับเพื่อที่ว่าจะได้ ถอนตะปูออกนะครับผม แล้วก็ดูวิดีโอตาม คลิปเลยนะครับ แล้วส่วนตรงไหนที่ผมถอนไม่ออกแล้วผมก็จะตีทับเข้าไปเลยนะครับ ดูตามวิดีโอได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับผมแล้วทีนี้ของผมก็ได้เอา ไม้ไปทาบไว้แล้วก็ใช้ตะปูเกลียวขีดนะครับเพื่อที่ว่า ของผมจะได้ตัดส่วนเกินออกนะครับแล้วก็เชิญดูคลิปตามวิดีโอได้เลยนะครับผม แล้วจากนั้นนะครับผมก็ได้นำเลื่อยนะครับเอามาตัดนะครับผมแล้วก็เชิญดูวิดีโอตามคลิปได้เลยนะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับแล้วผมก็ทำการกลับด้านอีกด้านหนึ่งครับเพื่อที่ว่าจะได้ตัดให้มันขาดนะครับเพราะว่าเลื่อยผมมัน ตัดได้สั้น นะครับแล้วทีนี้ของผมก็ทำการเอาตลับเมตรเนี่ยไปวัดนะครับว่าความยาวของขามันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอีกด้านหนึ่งของขาเนี่ยคือ ขามันหักออกนะครับผมแล้ววัดออกมาได้ประมาณ 44 เซนติเมตรนะครับแล้วทีนี้ของผมก็ได้เอาไม้ที่ว่าเราจะไปต่อทำขาเนี่ยเอามาทาบไว้ให้มันได้ 44 เซนติเมตรแล้วทีนี้ แล้วผมก็ได้ทำการหาตะปูนี่แหละฮะเพราะว่า พอดีว่าปากกาผมหายไปไหนก็ไม่รู้ก็เลยเอา ตะปูเนี่ยนะมาขีดแทนนะครับแล้วพอขีดเสร็จแล้วเราก็ทำการไปเจาะรูเพื่อที่ว่าจะได้เอามาประกอบใส่ขานะครับ นะครับแล้วเครื่องมือที่ผมจะใช้นั่นก็คือสว่านไฟฟ้าไร้สายที่ผมได้รีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับและนี่เราก็ใส่แบตเข้าไปในสว่านไฟฟ้านะฮะแล้วก็เช็คว่าสว่านใช้ก็เช็คว่าสว่านยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็มีจุดพลิกนะฮะก็รอชมตามคลิปวิดีโอเลยนะครับพอดีว่า สว่านก็คือดอกสว่านผมมันหักนะก็รอชมตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวทีนี้เราไปเตรียมเจาะกันเลยแล้วกันนะครับผม นะครับแล้วตรงนี้ก็คือตรงที่ผมวัดไว้นะฮะแล้วผมก็จะเว้นมาเจาะรูเข้าไปนะครับ ก็คือของผมจะเจาะประมาณ3รูนะครับแล้วก็ดูการเจาะตามวิดีโอเลยนะครับผม นะครับแล้วทีนี้ แล้วนี่ก็คือตะปูที่ผมจะใช้ในการ ตอกเข้าไปนะครับแล้วก็อุปกรณ์ตอก ก็จะมีค้อนด้วยนะจะมีค้อนเดี๋ยวโชว์ให้ดู นี่เป็นค้อนนะครับแล้วก็ตรงนู้นเป็นไม้ที่เราได้เจาะรูแล้วนะครับแล้วพอเราจะเอามาประกอบแล้วมันก็จะง่ายเลยนะครับผม แล้วทีนี้ก็ทำการนะครับผมเอาตะปูนะครับมาตอกเข้าตอกลงไปนะครับแล้วก็ดูวิดีโอตามคลิปเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนก็คือตรงนี้นะคะก็คือแบบมันจะกระดิกได้นะแล้วทีนี้ผมก็เลย จะทำการเอาไม้มาค้ำไว้ประมาณนี้เลยนะคะแต่ว่าไม้ที่เอามาค้ำนี้ไม่ใช่ไม้ตัวนี้นะจะเป็นไม้อีกแบบหนึ่งนะฮะ นี่นะครับทุกคนและนี่ก็คือไม้ที่ผมจะมาค้ำนะครับ ต่อไปนะครับแล้วเราก็จะทำการเอาสว่านไฟไร้สายไฟฟ้าไร้สายเนี่ยนะก็คือเดี๋ยวเราจะมาเจาะรูทั้งสองรูนะฮะตรงปลายๆของไม้ทั้งสองด้านนะครับผม ต่อมานะครับผมแล้วผมก็จะทำการเอาตะปูเนี่ยเจาะนำรูไปก่อนนะครับเพื่อที่ว่าของเราจะได้ เจาะ ก็เพื่อที่ว่าของเราจะได้ตอกไม้เข้าไปแบบแน่นๆง่ายๆนะครับผม แล้วมันก็จะไม่ยากเกินไปนะครับ แล้วก็ทีนี้พอเราตอกนำรูเสร็จแล้วนะครับแล้วเราก็ทำการเอาตะปู กับไม้มาตอกใส่เหล็กเลยนะฮะแล้วก็เล็งนิดนึงนะครับเพื่อว่าให้มันตรงรูหน่อย นะฮะโอเคแล้วก็ดูวิดีโอตามคลิปเลยนะครับผม นะครับทุกคนแล้วทีนี้ของผมก็ได้ทำการเอาไม้มาลองวางดูนะฮะแล้วเราก็จะทำการเอา สว่านไฟฟ้านะครับนี่สว่านไฟฟ้าไร้สายนะครับแล้วเราก็จะเอามา เจาะรูกันนะครับแล้วก็รับชมวิดีโอดูต่อไปเลยนะครับอันนี้แล้วก็ผมก็ เล็งนิดนึงนะเล็งก็ เล็งไปด้วยแล้วก็ดูกล้องไปด้วยนะครับเพราะว่า ก็แล้วเราก็ปรับให้มันได้นะครับ แล้วทีนี้ก็เจาะตามวิดีโอเลยนะครับผม นะครับทุกคนแล้วก็คือจังหวะนี้นะครับที่ดอกสว่านผมหักนะฮะตอนนี้คือแบบเซ็งมากนะครับตอนนั้นน่ะแล้วทีนี้ผมก็ทำการ เอาหัวมันออกแล้วก็ไป เอาดอกใหม่มาใส่นะครับผม แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการเล็งนิดนึงแล้วก็ตะปูตอกลงไปนะฮะแล้วปรากฏว่ารูอื่นนะฮะมันไม่ตรงเลยแล้วผมก็เลยต้องทำการเอาสว่านเนี่ยมาเจาะรูใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะ นะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็เอาผ้ามาเช็ดให้มันสะอาดสะอาดเลยนะครับ
นี่นะครับแล้วตอนนี้ผมก็ได้ทำเสร็จแล้วนะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ แข็งแรงใช้ได้เลยนะครับนี่ นะครับ อันนี้ก็ด้านล่างมันนะ มันย้อนแสงนิดนึง นี่นะฮะ ถือว่า ใช้ได้เลยนะฮะก็เราเอาโต๊ะเก่านะมาทำให้มันใหม่ นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอ้ายนนท์channel ด้วยนะฮะแล้วคลิปต่อไปผมจะมาทำอะไรให้ท่านผู้ชมอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ